ไม่
พร้อมหรือยัง ที่จะก้าวไปบนเส้นทางใหม่กับพวกเขา
เอาละการผจญภัยครั้งต่อไป Go!
กับสองคู่หูผู้มีเป้าหมายคือโปเกมอนมาสเตอร์ นี่คือเรื่องราวก่อนซาโตชิจะคว้าแชมป์โลก
อันตรายซาโตชิพิกาชู100,000โวลต์
ออกตามหาโปเกมอนในตำนานไปด้วยกันในโปเกมอนเจอร์นี่ซีซั่น 25 ทุกวันเสาร์ 9 นาฬิกาทาง True Spark Jump True Vision ช่อง 41 และ 445
อรุณสวัสดิ์จะไปแล้วเหรอ
ได้เวลาออกเดินทางแล้ว
ก่อนอื่นต้องหาที่ตั้งแคมป์แถวโฮเมซากิ
สู่มนต์เสน่ห์ของการตั้งแคมป์
กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องนี่นา ชมรมกิจกรรมกลางแจ้งยังเปิดรับอยู่นะ
ออกไปสัมผัสธรรมชาติและบรรยากาศแสนวิเศษ ในแคมป์วัยใสหัวใจกระต่อทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ 20 นาฬิกาที่ True Spark Jump True Vision ช่อง 41 และ 445
Come on everyone, rise and shine!
ได้เวลาเหล่าห้ามังกรผู้พิทักษ์ออกปฏิบัติการ
So peaceful and quiet and
What was that?
Oops.
การผจญภัยที่เปี่ยมล้นด้วยมิตรภาพ
Believe in yourself. Let's fly!
เที่ยวบินสุดท้าทายและเต็มไปด้วยความสนุก
Let's wing it!
ออกเดินทางไปพร้อมกันในผู้พิทักษ์ทีมมังกรตอนฮีโร่เหินเวหา ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ 19:30 น.ทาง True Spark Jump True Vision ช่อง 41 และ 445
หวัดดีพิปหวัดดีโพซี่ ไปเถอะ ไปเล่นกัน จะมีอะไรสนุกไปกว่าการได้เล่นกับเพื่อนสนิทล่ะ จริงไหม นายทำอะไรนะ เล่นเดินละเมอไง เพื่อนสนิทก็อาจจะมีงอนกันบ้าง หยุดเถอะได้โปรด ขอโทษนะ ฉันแค่อยากให้เธอรู้สึกดีโอ้ นายทำอะไรน่ะพิบ ทำตัวไม่เข้าท่าทั้งวันเลยนะ แต่นั่นก็ทำให้เราสนิทกันมากกว่าเดิมไงล่ะ ติดตามความน่ารักของพวกเขาได้ในพิบกับโพซี่คู่หาคู่หู ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ 16:30 น.ที่ True Spark Play True Vision ช่อง 444
มหกรรมวันเกิดจะเปิดตัวอย่างยอดเยี่ยม แค่ต้องเตรียมตัวให้พร้อม
งานวันเกิดในฝันของวัยรุ่นฟันน้ำนม ดันไม่เท่อย่างที่คิด
เฮ้ย
แถมพรวันเกิด
ฉันขอพรพิเศษในปาร์ตี้วันเกิดนี้หายไป
ก็พาพวกเขามาโผล่ในแดนเวทมนต์สุดเพี้ยน
พวกเขาคือมนุษย์
มนุษย์
การผจญภัยเพื่อหาทางกลับบ้าน
เร็วเข้า ฉันค่อนข้างแน่ใจว่านี่เป็นผลกรรม
ที่ป่วนไม่ใช่น้อย
ระวังนะเพื่อน ฉันเป็นเจ้าหน้าที่กฎหมาย
พรวิเศษกับวันผจญภัย ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ 17 นาฬิกาที่ True Spark Play True Vision ช่อง 444